สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้จะมาพาอ่านหนังสือภาษาพาทีในบทที่ 4 ตามหา พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปอ่านเนื้อเรื่องนะคะ เช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านรู้จักคำนำเรื่องนะคะในบทเรียน เดี๋ยวอ่านตามคุณครูนะคะ คอ คออ คอ ผูก ขออูกอ ผูก ลาน ลออานอ ลาน อ้อย ออยออย ไม่โท อ้อย เดิน ดอเอนอ เดิน เล่นน้ำ ลอเอนอเลน ไม่เอกเล่น นออำนำไม่โทน้ำ เล่นน้ำ ลำธาร ลออำลำ ทออารอทาน ลำธาร กระดึง กรออะกระ ดออึงอดึง กระดึง กระพวน กรออะกระ พรอวนอพรวน กระพวน ที่ ทออีทีไม่เอกที่ และ ลอแอะและ แต่ ตอแอแต่ไม่เอกแต่ ตาม ตออามอตาม หาย หออายอหาย ดัง ดออะงอดัง อยู่ อยอูยูไม่เอกอยู่ เวลา วอเอเว ลออาลา เวลา ทันที ทออะนอทัน ทออีที โป๊กเป๊ก ปอโอกอโปกไม่ตีโป๊ก ปอเอกอเปกไม่ตีเป๊ก โป๊กเป๊ก กุ๋งกลิ๋ง กรออุงอกรุงไม่จัตวากรุง กรออิงอกริงไม่จัตวากริง กุ๋งกลิ๋ง เสร็จแล้วเราไปอ่านเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะเด็กๆ ตามหา ภูผา หาอ้อยไปให้ใบโบกใบบัว แต่ลูกช้างไม่อยู่ที่ลาน ภูผาเดินหาลูกช้าง ภูผาไปที่ลำธาร ใบโบกใบบัวเล่นน้ำอยู่ ต่อไป อ่านตามคุณครูนะคะ ภูผาผูกกระดึงที่คอใบโบก ภูผาผูกกระพวนที่คอใบบัว กระดึงดังโป๊กเป๊ก กระพวนดังกุ๋งกิ๋ง เวลาใบโบกและใบบัวหายไป ภูผาจะได้ตามหาใบโบกและใบบัวได้ทันที ภูผาจะได้ตามหา ใบโบกและใบบัวได้ทันที ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบทที่ 4 ตามหา ในบทนี้นะคะ ในเนื้อเรื่องนะคะ ภูผาตามหาใครคะเด็กๆ ตามหาใบโบกและใบบัวนะคะ อ้าว แล้วภูผาเขาผูกอะไรไว้ที่คอใบโบกและใบบัวคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยกันตอบนะคะ เมื่อเราอ่านเนื้อเรื่องจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ จากที่เราอ่านนะคะในบทเรียนบทที่ 4 ตามหา เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดที่ 4 ในหน้า 59 กันนะคะเด็กๆ ในข้อที่ 1 เขาบอกว่า อ่านคำจากภาพแล้วเติมคำตามเรื่อง เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ อ้อย ออยออยไม่โทอ้อย ภูผา พออูภู ผออาผา ภูผา ลำธาร ลออำลำ ทออารอทาน ลำธาร เล่นน้ำ ลอเอนอเลนไม้เอกเล่น นออำนำไม้โทน้ำ เล่นน้ำ ลูกช้าง ลออูกอลูก ชออางอช้างไม้โทช้าง ลูกช้าง เมื่อเราอ่านคำแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ นำคำไปเติมนะคะ ตามภาพนะคะ เริ่มจากข้อที่1นะคะ ภูผาหา อะไรคะเด็กๆจากภาพ ไปให้ลูกช้าง อันนี้เป็นภาพอะไรคะ ภาพ อะไรคะเด็กๆ ภาพอ้อยนะคะ ภูผาหาอ้อยไปให้ลูกช้าง ต่อไปข้อที่2ค่ะ ภูผาไปที่ ค่ะ จากภาพภูผาไปที่ไหนคะเด็กๆ ภูผาไปที่ ลำธารนะคะ ภูผาไปที่ลำธาร ต่อไปข้อที่3ลูกช้าง ลูกช้างกำลังทำอะไรคะเด็กๆในภาพ ลูกช้างกำลัง เล่นน้ำนะคะ ลูกช้างเล่นน้ำ ต่อไป ข้อที่4จากภาพใครคะเด็กๆ ใครคะ ในภาพเป็นใครคะเด็กๆ ภูผานั่นเอง ภูผาและใครคะ ภูผาและลูกช้างนะคะ อยู่ที่ไหนคะ จากภาพภูผาและลูกช้างอยู่ที่ ลำธารนั่นเองนะคะ อ้าว ในหน้า 59 นะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปทำหน้า 60 กันต่อเลยดีกว่าค่ะ ในหน้า 60 นะคะ ข้อที่2 เขาบอกว่า อ่านคำจากภาพแล้วเติมคำตามเรื่อง อ่านคำจากภาพแล้วเติมคำตามเรื่อง เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ คอ คออคอ คอ นะคะ ภาพนี้ ต่อไปค่ะ ผูก ขออูกอผูก ผูก เห็นไหมคะว่าภูผากำลังผูกอะไรคะ ต่อไปค่ะ กระดึง กรออะกระดออึงอดึง กระดึง ตรงนี้นะคะเรียกว่ากระดึง ต่อไปค่ะ กระพวน กรอะกระพรอวนครวน กระพรวน เมื่อเราอ่านคำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ นำคำนะคะมาเติมตามภาพนะคะให้ถูกต้องนะคะตามเนื้อเรื่องนะคะ ข้อที่1อ่านตามคุณครูนะคะ ภูผาผูก ภูผาผูกอะไรไว้คะ อันนี้เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ภูผาผูก กระดึงที่ ใบโบกที่ไหนของใบโบกคะเด็กๆ คิดว่าที่ไหนคะจากคำที่เราอ่าน ที่ คอใบโบกนะคะ ต่อไป ดังโป๊กเป๊ก เอ๊ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าอะไรเสียงดังโป๊กเป๊กเอ่ย ในข้อนี้ เติมคำว่ากระดึงนะคะ กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก ต่อไปค่ะ ข้อที่3 ภูผาผูก เมื่อกี้ผูกกระดึงแล้ว อันนี้เป็นผูกอะไรคะ ผูกอะไรคะเด็กๆ กระพวนนั่นเองนะคะ ผูกไว้ที่ไหนคะ ภูผาผูกกระพวนไว้ที่ไหนของใบบัวคะ ที่คอใบบัวนั่นเอง ต่อไปข้อที่4ค่ะ อะไร ดังกุ๋งกิ่ง เด็กๆคิดว่าอะไรดังกุ๋งกิ่งคะ จำได้ไหมคะ กระพวนนั่นเองนะคะ ข้อที่4เติมคำว่ากระพวน ดังกุ๋งกิ่ง เสร็จแล้วเรามาดูหน้าต่อไปกันเลยนะคะ หน้าต่อไปนะคะ หน้าที่61 ข้อ3 เขาบอกว่าเลือกคำที่กำหนดเขียนเติมใต้ภาพแล้วฝึกอ่าน เลือกคำที่กำหนดเขียนเติมใต้ภาพแล้วฝึกอ่าน ก่อนที่เราจะไปเติมคำนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำนะคะ ที่อยู่ข้างบน เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ คอ คออคอ ผูก ขออูกอผูก เดิน ดอเออนอเดิน ลาน ลออานอลาน อ้อย ออยออยไม้โทอ้อย ลำธาร ลออำลำ ทออารอทาน ลำธาร เมื่อเราอ่านคำเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราเอาคำที่เราอ่านนะคะ มาเติมใต้ภาพกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากภาพแรกนะคะ ภาพแรกลูกศรชี้ตรงนี้นะคะ เด็กๆควรเติมคำว่าอะไรดีคะ คำว่าคอนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สองนะคะ ภาพที่สอง เด็กคนนี้กำลังทำอะไรคะ ลูกศรชี้ที่สิ่งของสิ่งหนึ่งนะคะ ที่เด็กๆเขากำลังทำ เขากำลังทำอะไรคะในภาพ กำลังผูกนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูภาพที่ 4นะคะ อ้าว เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ จากภาพนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรคะเด็กๆ กำลังเดินนั่นเอง ต่อไปภาพที่ 4นะคะ ลูกศรชี้มาที่บริเวณกว้างๆตรงนี้นะคะ ที่อยู่ตรงหน้าบ้านนะคะ เขาเรียกว่าอะไรคะ ลออานอลานนั่นเองนะคะ ส่วนภาพนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เป็นภาพต้นอะไรคะ ที่ช้างชอบกินนะคะ ต้นอะไรคะเด็กๆ อ้อยนั่นเองนะคะ ภาพสุดท้ายนะคะ เด็กๆ แล้วก็ครอบครัวกำลังนั่งอยู่ที่ไหนคะ จากภาพนะคะ อยู่ที่ลำธารนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ จากที่เราได้อ่านนะคะ หนังสือนะคะ ภาษาพาทีในบทที่ 4 ตามหาแล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมอ่านนะคะ แบบฝึกในหน้าที่ 61 นะคะ แล้วอัดคลิปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูจะได้รู้ว่าเด็กๆอ่านได้หรือเปล่า สำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ